โอเคครับผมก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับผมวันนี้มาพบกับผมในช่องหาเงินออนไลน์สไตล์คนค้านนะครับผมก็มาอยู่กับแอป True Money Wallet นะครับผมมีกิจกรรมมาใหม่นะครับผมชื่อว่า Coin Hunter นะครับผม เดี๋ยววันนี้ก็จะมาสอนวิธีเล่นกิจกรรมและหาเงินจากกิจกรรมง่ายๆนะผมไม่ต้องลงทุนอะไรนะครับผม อย่างแรกเลยนะครับผมเข้าหน้า Wallet มานะก็จะอยู่หน้า Wallet แล้วเลื่อนลงมาครับผมตรงคำว่าเติมเงินจะมีอยู่ด้านล่างนะจะมีป้ายอะไรด้านล่างครับผมก็เลื่อนไปขวาครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ จะมีกิจกรรมนี้นะครับผม Coin Hunter ที่เป็นรูปแมวนะครับผมกดเข้าไป นะ ก็จะมีอะไรเด้งมารอสักครู่ครับผม เดี๋ยวมันก็จะเด้ง เข้านี้ครับผมกดเริ่ม เล่นเลยนะครับผม ก็จะอยู่ที่หน้ากิจกรรม นะครับผมเราโหลดสักครู่นะ นี่ครับผม ก็จะมีวิธีการเล่นบอกนะครับผมชวนเพื่อนหนึ่งคนเท่ากับหนึ่งสิทธิ์นะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมเผื่อใครอยากจะเล่นกิจกรรมนี้นะกดลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะสอนนะ เนี่ยผมกดปุ๊บปิดไป นะ เดี๋ยวเราจะมาสอนวิธีการเชิญเพื่อนก่อนเลยนะครับผม โอเคครับก็เมื่อกดลิงก์จากใต้คลิปผมแล้วนะครับผมก็จะเด้งมาที่ตรงนี้นะครับผม จะมีให้คำว่าเริ่มช่วยเพื่อนเลยนะครับผมกดเข้าไปนะครับ ปึ๊บ แล้วจะมีให้นะครับผมจะมีเงินเด้งมาหนึ่งสตางค์ในบัญชีของเรานะครับผม ซึ่งเป็นเงินฟรีๆนะเราไม่ได้เสียอะไรเลยนะครับผมแถมได้ด้วยนะ โอเคอ่านอะไรก็ กดโอนเงินหนึ่งสตางค์ให้เพื่อนนะผม ปึ๊บ ก็จะมี เนี้ยผมเด้งเข้ามาหน้านี้ กดโอนเงิน นะครับรอสักครู่ มันอาจจะหมุนนานหน่อยนะ สักครู่นะครับผม ก็อย่าลืมนะผมใครที่อยากเล่นกิจกรรมนี้กดลิงก์ด้านล่างเลยนะครับผม ก็ นี่ครับผมกดยืนยันการโอน เรียบร้อยแล้วนะครับผมกดคำว่าเรียบร้อยปุ๊บ มันก็จะเด้งมาหน้ากิจกรรมแล้วผมแล้วถ้าเราเชิญเพื่อนเสร็จ นะครับผมเราก็จะได้หนึ่งสิทธิ์นะครับผมแถมเพื่อนเราก็จะได้หนึ่งสิทธิ์ด้วยนะซึ่งวินวินทั้งคู่นะครับผมถือว่าช่วยๆกันนะ ใครที่อยากช่วยผมนะผมกดลิงก์ด้านด้านล่างเลยนะครับผมสำหรับคนที่ยังไม่เคยเล่นกิจกรรมนี้นะ แล้วก็กดโอนเงินหนึ่งสตางค์ให้ผมนะครับผมกดตามลิงก์เลยมันจะมีบอกอยู่นะครับผมที่ผมสอนไปเมื่อกี้นะเดี๋ยวเรามาสอนการเล่นเกมนะครับผม ตอนนี้มีสิทธิ์เล่นหัวใจสองหัวใจแล้วนะครับผมกดเริ่มเล่นเกมนะ กดเล่นเกมปุ๊บมันก็จะมี รูปต้นคริสต์มาสนะครับผมกับแมวนะแล้วก็กล่องของขวัญนะครับผมให้สุ่มนะจะมีตั้งแต่ศูนย์บาทถึงหนึ่งร้อยบาทเลยนะครับผม แล้วแต่ดวงนะ กดปุ๊บ นี่ครับผม มันก็จะหมุน หยุด นะครับผม เราจะมาดูว่าเราจะได้กี่บาทนะครับ โอเคครับผม เราได้ ห้า บาทนะ ซึ่งกิจกรรมนี้ต้องสะสมครบ ยี่สิบ เหรียญนะครับผม หรือว่าเกินนั้นนะ ถึงจะแลกได้นะครับผม ขั้นต่ำมัน ยี่สิบ บาทนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราเปิดต่อเลยนะ กดเล่นเกมนะครับผมเหมือนเดิม แล้วก็ เดี๋ยวครั้งนี้ผมจะนับสามแล้วกดเลยนะครับผม ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค สาม ปึ๊บ กดเลยนะครับผม จุดจุดจุด เราจะได้กี่บาทนะผมหวังว่าจะได้หนึ่งร้อยนะ ซึ่งหลายๆคนก็หวังว่าจะได้หนึ่งร้อยเหมือนกันนะครับผม ผมก็หวังเหมือนกัน โอเคครับผม ได้ยี่สิบบาทนะ โอเค ผมถอนได้เลยนะตอนนี้นะ เดี๋ยวแคปรูปไว้ก่อนนะผม ดวงดี ไม่ได้บ่อยๆนะผม ยี่สิบบาทขนาดนี้นะ เดี๋ยวมาแลกเงินโชว์นะผม ตอนนี้เรามี ยี่สิบห้า เหรียญนะผม มันจะแบบว่าเป็นเลขคู่นะผม ยี่สิบ สี่สิบ อะไรอย่างนี้นะครับผม ถึงจะแลกได้แบบ ยี่สิบห้า มันไม่สามารถแลกได้นะผม มันจะแลกได้ ยี่สิบ นะ โอเค เดี๋ยวแลกเงินให้ดูนะครับผม กดแลกเงินเลยนะครับ ง่ายๆ เรียบร้อยครับผม เราก็จะได้เงิน ยี่สิบบาทเข้าใน Wallet ของเราแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราไปดูหน้าหลักของเรานะ ว่ามีเงินเข้าไหม อืม สักครู่นะผม อ่า ก็มีเงินเข้ามา ยี่สิบบาทนะผม เวลาที่เราได้แลกเงินเลยนะผม ซึ่งค่อนข้างไวนะผม เพราะมันเป็นกิจกรรมใน Wallet นะ โอเค สำหรับใครที่อยากเล่นนะผม อย่าลืมลิงก์ดาวน์โหลด เอ้ย โอเค สำหรับใครที่อยากเล่นนะครับผม ลิงก์จะอยู่ด้านล่างนะ ลิงก์เชิญเพื่อนนะครับผม กดลิงก์แล้วทำตามที่ผมบอกเลยนะครับผม ง่ายๆนะ เราก็จะได้เงินฟรีๆนะครับผม ไม่ต้องทำอะไรนะ แค่เชิญเพื่อนนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้นะครับผม ใครที่อยาก เล่นนะ กิจกรรม ใครที่อยากได้อั่งเปา หรือว่าอะไรนะผมกดติดตามไว้นะ เดี๋ยวผมจะมีแจกครับผม ถ้าเพื่อนๆช่วยกันกดลิงก์ของผม แล้วกดเชิญเพื่อนในลิงก์ของผมก็ จะมีกิจกรรม Wallet แจก Wallet ให้นะครับผม โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ บาย